ผมเห็นอย่างหนึ่งเนี่ยยักษ์อะคล้ายๆกับอยู่ตรงนั้นน่ะ
ท่านอยู่ที่นี่
น่าจะเป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณ อยู่ข้างในอะข้างในการก่อสร้าง
ก็กุฏิกุฏิอาตมาอยู่ตรงนั้น แล้วก็จะมียักษ์สองตนองค์ขนาดนี้อยู่ซ้ายขวาเป็นยักษ์แดงกับสีเขียวกับสีแดงยืนหน้ากุฏิอาตมาอยู่ข้างในองค์เดียว เพราะว่าพระส่วนใหญ่จะอยู่ที่กุฏิด้านนอกหมด
มี ถึงเรื่องนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่ง สองคนนั้นนะ
ครับตามเหมือนไม่มี
เสมือนในมีนั่นแหละ
ที่โดนผูกไว้
นั่นแหละมันกึ่งเปรตะกึ่งอสุรกาย
อ๋อ
เขาต้องผูกเอาไว้อะเขาบอกนะว่าตอนตอนอยู่ก็นิสัยไม่ดีแต่พอตอนตายก็หลอกหลอนชาวบ้าน
ครับแล้วเขายังมีฤทธิ์เดชหรือทำอะไรผู้คนอยู่ไหมฮะตอนเนี้ยที่อาจารย์เห็นเนี่ย
ประมาณนั้น เขาก็สงบลงแล้วแต่ว่าตอนนี้รอรออย่างเดียวคือการการปลดปล่อยออก
ครับ ยังไปไหนไม่ได้ อ๋อ
นะครับสำนึกในในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ
อืม
นะครับควร
อย่างนี้เราสามารถ กดน้ำช่วยอะไรเขาได้ไหมคะอาจารย์
มีอยู่อย่างหนึ่งคือช่วงปีใหม่ไทยเทศกาลสงกรานต์เขาเรียกว่าตรุษไทย
อ๋อ สุดท้าย
อ่ามันจะมีการสวดให้กับคนตาย
อ๋ออ๋อ
นะครับทำบังสกุล ทำอะไรประมาณนี้ก็ต้องเรียนแจ้งพระอาจารย์ให้ให้ทราบอะครับผม
ถือโอกาสช่วงนี้ได้
ตรงนี้ถือโอกาสช่วงนั้น
ครับ
เขาก็จะได้รับบุญตรงนั้น
นะครับ ใช่ครับผม
อืม
ณเวลานี้นะ
ครับ
อันนี้ได้รับสารอีกทีหนึ่งที่ที่เขาบอกมา
ครับ
ผมไม่สามารถปลดปล่อยเขาได้ตามตามแรงกรรมมาเนาะ
ครับ
กรรมใช่
เพราะว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามตามกรรมของเขา